ครับ
รางวัลที่หนึ่งสิบแปดใบพุ่นเด้ก้าป้าจำได้หมดเลยป้าเขียนไว้เด้ก้า
ครับ
งวดที่มันออกอันงวดที่มันออกสามเจ็ดสี่แปดสองห้าน่ะของเขาของป้ามันเป็นแปดพิษตัวเดียวของป้ามันเป็นแปดซื่อๆของเขามันเป็นนั่นสองห้าแปดแม่ก้ารางวัลที่หนึ่งน่ะสิบแปดใบงวดนั่นน่ะล่ะ
ครับ
ป้ามาฝันว่าป้าพาแบบนี้ล่ะอีกแต่ว่าหังบ่เป็นฝันแต่ว่าป้าเป็นหยังมาฝันว่าไปดอนธาตุนะอันนี้ป้าบ่ได้มุสาวาทาเด้อกาป้าเว้าความจริง
ครับ
ป้าเลยมาฝันว่าเอ๊ะต้นไม้ต้นบักใหญ่มันมีบ่อยู่ดอนธาตุต้นไม้ต้นใหญ่ๆน่ะแม่ป้าถามแน่ว่า
ครับ มีครับต้น
มันพาลงมาขาดเคิงอะเด้อกา
ตรงๆ ครับ
ป้าเลยว่ามันเป็นหยังคือยังอันคันป้าฝันจังคันปันป้าฝันจังซี่หรือมันป้าสิมีโชคใหญ่หรือมันอีหยังสิมีอีหยังเกิดขึ้นนะป้าเลยว่าจั่งซี่นี่แหละมันเป็นมีความสัมพันธ์หยังกับกาสันเด้ป้าอยากหูคือกันว่ามันมีความสัมพันธ์หยังกับป้ากากับป้าเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์หยังกันสันเด้
สร้างบุญนำกันหรือเปล่าผมก็น่าจะมีเกี่ยวกันกับเรื่องบุญเรื่องหยังนี่ล่ะบุญสัมพันธ์กันมาตั้งแต่ชาติก่อน
จักแล้วลูกจักแล้วป้าก็ว่าไปมาดานป้ากล้ากับพาป้าไปไปก็ไปเห็นที่ว่าเป็นที่ว่าข้าพาป้าไปนะมีแต่เพชรแต่ทองมีแต่เป็นแต่ทองเป็นกองเป็นกองเป็นกองเต็ม
ครับ ครับ
อันนี้อันมีอันองค์แต่ว่าเพิ่นเป็นคนเด้เพิ่นบ่แม่นพญานาคเด้แต่ว่าเพิ่นเป็นคนคือเฮานี่เด้แต่ว่าใส่ชุดน่ะ
ครับ
เพิ่นก็เลยบอกป้าว่าเนี่ยแม่ปทุมมาแม่ย่าปทุมมาว่าซั่นเพิ่นบอกให้ป้าไปเฮ็ดหุ่นเพิ่นแหมล่ะงามงาม
ครับ
เพิ่นบอกให้แม่ป้าไปเฮ็ดหุ่นเพิ่นเมื่อเมื่อสิบปีที่แล้วป้าก็เลยว่าคือฝันจังซี่ป้าก็เลยวางซี่แต่ว่าป้าก็บ่รู้แต่ว่าสิไปกับกาน่ะเพิ่นบอกให้ป้าไปปั้นหุ่นเพิ่นกับกา
ครับ
ป้าเอ๊ะป้าก็เลยว่ามันคือจังเป็นลักษณะนี้มันคือเป็นแบบนี้อะนะป้าบ่เคยคิดมาก่อนว่าบ่เคยฝันจักเที่ยหั่นนะบ่เคยฝันสิไปนำกาป้ากาพาป้าไปไปไปเมืองบาดาลไปเบิ่งมีแต่เพชรแต่ทองเต็มเลยแม่ล่ะ
ครับ อืม เว้าแล้วผมก็ขนหัวลุกเลย
ป้าก็ขนคิงลุกขนหัวลุกเต็มมาเลยน่ะก้าป้าก็เลยว่าโอ้ซั่นนั่นป้าเลยว่าอั่นกูคือฝันจังซี่ว่าป้าว่า
ครับ
ป้าตานี่ก็เจ้าคือฝันแบบนั้นน่ะซั่นเจ้าข่อยคือบ่เคยเห็นเจ้าฝันจังซั่นจักเที่ยยายว่าซั่นแล้วว่านะ
อืม ครับ
ก็เลยฝันก็เลยเล่าให้ป้าฟังอันนี้ป้ารบกวนก้าบ่นี่ลูก
บ่ครับ <chuckles>
จะเอาจักบาทพ่อ เอ้า ตาขอเงินไปซื้อยาสูบ <laughs>
ครับ
ก็เลยว่านั่นน่ะป้ากล้าฝันคืออันกล้าน่ะฝันคือป้าบ่ป้าน่ะเป็นแบบนี้ลักษณะนี้ป้าฝันน่ะลูกป้าบ่เคยฝันแบบนี้ป้าบ่เคยเห็นหน้ากล้ามาก่อนเป็นหยังเฮาคือจังจิตไปสัมพันธ์กัน
ครับ
เคยทำบาปทำกรรมต่อกันมาแต่ชาติแล้วนี่บ่ฮือเพิ่นสิให้ทำบุญทำทำบุญร่วมกันสิกล้านะป้าว่าน่ะ
เอ่อ เอฟ ซี ก็เคยฝันเห็นผมดู๋อยู่ เพิ่นก็ฝันว่าบางเที่ยก็ฝันเห็นผมไปรถคว่ำอยู่หน้าบ้านเพิ่นก็ได้โชค
อืม
ก็ฝันว่าผมไปนอนอยู่ อยู่ในบ้าน ว่าไปขออาศัยนอนอยู่ในบ้านจักคืนหนึ่งเพิ่นก็ได้โชค ไอ้บ้านเลขที่ เพิ่นก็ได้กัน แต่ผมก็บ่รู้กันว่า
อืมป้าอั่นป้ายังว่าเป็นเป็นอีหยังซั่นนะ ขอให้มันเป็นที่ดีๆเนาะก้าเนาะป้าก็มักสร้างก้าก็เป็นคนมักสร้างมีเพิ่นบอกเฮาว่าเพิ่นบอกกันป้าว่าจังซี่ที่ว่าไปกับก้าน่ะผู้หญิงคนนั้นน่ะที่มามาบอกป้าน่ะเพิ่นบอกว่า
ครับ
นี่แหละเคยเป็นพญานาคมาก่อนมันก็ต้องทำทำบุญทำกุศลมาว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะก้าที่ที่ที่ก้าก็นั่งนกมือไหว้เจ้าก็อยู่ป้าก็นั่งนกมือไหว้เจ้าก็คือกันที่ว่าไปคู่กันกับก้าเนี่ย
ครับ
นี่แหละถึงได้แก้ความฝันให้ฟังป้าก็ปิดบังมาตลอดพี่ก็ป้าก็กบเดือนมาตลอดว่ากดมาตลอดกดผู้เดียวมาตลอดก็บ่เคยบอกให้ไผฟังก็บ่เคยบอกให้ลูกๆป้าฟังก็บอกให้ลูกสาวป้าฟังลูกสาวป้าว่างมงายเรื่องไร้สาระว่าซั่นลูกสาวป้าน่ะก้า
ครับ
เขาเรียกว่าป้าน่ะงมงายเรื่องนี้ว่าซั่นมันมันเป็นไปได้บ่หั่นนะป้าว่าป้าอยากปรึกษากล้าว่ามันเป็นไปได้บ่ล่ะมันป้าฝันแบบนี้ลักษณะจังซี่ป้าเป็นมีความสัมพันธ์หยังกับก้าจังซี่นะ
ครับ
อันป้าเว้าไปอัน นั่นบ่นี่กล้าสิรำคาญป้าบ่นี่
<chuckles> บ่ครับ อืม แต่
นั่นแหละเว้าให้เว้าให้ทุกคนเขาเจ้าฟังก็ได้บ่เป็นหยังป้าก็เลยว่าป้าบ่เคยฝันเห็นดอนธาตุป้าบ่เคยเห็นฟ้าผ่าฝันเห็นว่าฟ้าผ่าต้นไม้ใหญ่ป้ายังบ่ทันได้เบิ่งอีหยังของกล้าเลยเนี่ยป้าสวดมนต์ป้าก็เลยออกมานั่งอยู่หน้าบ้านนี่
ครับ
แฟนป้าเลยว่าเจ้านอนหลายเจ้าฝันหลายติยายว่าซั่นเจ้าบ่อนนอนหลายเจ้าฝันหลายติป้าฝันฝันเบิดเดียวป้าก็ลุกขึ้นมาสวดมนต์ตั้งตีสามพุ่นเด้ก้า ป้าเลยว่าเอ้าคือฝันแบบนี้ซั่นดอกป้าเลยว่าสาธุคันผู้ขาสิถูกรางวัลสิถูกเลขป้าอั่นสิไปสร้างลูกสิไปสร้าง
ครับ
คันมีความสัมพันธ์กับเด็กน้อยคนนี้ชื่อก้านี่ขอให้หนูโทรติด ให้หนูโทรได้ติดให้หนูได้เว้านำเขาให้หนูได้คุยกับเขาเด้อก็เลยว่าจังซี่
ครับ
ป้าบ่กล้าอยากไปโทรไปหาไผดอกกล้าป้าบ่อยากรบกวนผู้ใดป้าเกรงใจทุกอย่างกล้า
ครับ
ก็เลยว่าโอ้ยสุดเกรงใจกล้ายันกล้าบ่รับสายป้าเลยว่าจั่งซี้บัดนี้ก็เลยว่าโอ้ยซั่นดอกอันคือจังคิดหลายแท้ <laughs> ป้าเลยว่าจั่งซี้
ครับ
ป้าโทรหากาถือได้ยินเสียงกาป้าดีใจน้ำตาป้าไหลเลยแม่กาน้ำตาป้าไหลเลยล่ะล่ะ
ครับ
มันตื้นตันหัวใจแม่กามันแบบมันตื้นตันมันบอกบ่ถึงนะล่ะบ่ได้เว้าจากที่ว่าบ่ได้เว้าจากปากที่ว่าจังซี่เด้อมันตื้นตันหัวใจแบบมันบอกบ่ถึงแม่ได้ยินเสียงกาแล้วป้าอยากไห้ออกมาเลยแม่ล่ะ
ครับ แต่ผมเห็นแต่ว่าว่าฝันว่าเกี่ยวกันกับผมว่าเห็นผมไปพาไปนั่นไปนี่ผมก็ยังตกใจอยู่ เอ๊ะ
นั่นล่ะป้าก็ยังบ่บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังคือเป็นจั่งซี้หั้นนะมันป้าสิป้าฝันเห็นกาสามเทื่อป้าก็ได้ไปนำกาจั่งซี้
ครับ
มื้อคืนนี่มาฝันว่าฟ้าผ่าดอนธาตุต้นไม้ใหญ่ขาดเคิ่งเลยเด้กา
อืมครับผม ป้าป้าลองเข้าเข้าไป
ป้าคือฝันจั่งซี้
คลิปผมก่อนก็ได้ว่ามันว่ามันฝันเดียวกันบ่ครับ
จ้าป้าสิเข้าไปเบิ่งอยู่ดอกล่ะป้าก็เลยนั่งอยู่นี่ป้าขนหัวลุกหัวพองขนหัวลุกตั้งแต่มื้อคืนแต่ตีสามป้าก็เลยบอกเพิ่นว่าปู่เอ้ยซั่นดอกป้าว่าป้าอธิษฐานมื้อนี้ว่าอย่าให้พายุเข้าเด้อให้หนูได้ขายของแน่บัดที่นี่พอตั้งแต่ป้าเว้าจบเนี่ยแดดออกมาเต็มแจ่มเลยแม่ก้า
ครับ
แดดแจ้งเลยเมื่อวานนี่ฝนตกเบิดมื้อวันอาทิตย์น่ะป้าขายของอยู่ทะเลชายหาดบางแสนนี่ป้าอยู่น่ะลูก
ครับ
ป้าขออธิษฐานว่าแม่ย่าแม่ย่าพ่อปู่ป้าว่าจั่งซี้ขอให้แดดออกมาเลยนะให้หนูได้ขายของด้วยของหนูก็มีเยอะหนูทำของแล้วหนูไม่ได้ขายเมื่อวานป้าว่าจังซี่มื้อนี้แดดแจ่มเลยพ่อใหญ่นี่ว่าข่อยอยากพักเจ้าก็บ่ให้ข่อยพักเนาะซั่นตาว่า
ครับ
แดดเป็นสมพรปากป้าก็เลยว่าขอขอว่าอยากสร้างสร้างหยังก็สร้างขออยากสร้างร่วมก้าได้สร้างเล็กสร้างน้อยก็ขอให้ได้สร้างนำก้าได้เด้อล่ะมีหยังก็โทรมาบอกป้าเด้อล่ะเด้อ
ครับผม
มีหยังก็โทรมาบอกป้าสิสร้างหันสร้างนี่เสือก้าก็บอกป้าแน่
ครับ
อันใดส่วนใดที่ป้าเป็นตีนเป็นมือให้ก้าได้ก็ขออยากเป็นส่วนหนึ่งของก้าในเด้อล่ะเกิดว่าแม่ป้าเกิดเกิดได้เป็นข้าทาสบริวารก้ามาก่อนก็ก็บอกบ่ถูกหรืออาจเฮาสิมีความสัมพันธ์กันตั้งแต่ภพก่อนชาติก่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นหลานเป็นคนใส่ก้ามาแต่ชาติก่อนก็บ่รู้เด้อล่ะ
ครับ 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 วันวันนี้ก็
ป้าพูดจังซี่ล่ะ
ครับก้อยได้อีกครับผม
จ้าสำนิทละป้าบ่รบกวนบักหลาเด้อขอบคุณหลายๆเด้อก้าหวัดดีจ้าลูกร่ำรวยร่ำรวยเด้อสาธุสาธุ
ครับ สวัสดีครับ
จ้า
คุณแม่ฝันเห็นไอ้กาเนาะค่ะ เพิ่นได้มาแล้วสามงวดเนาะค่ะ รอเป็นงวดที่สี่เนาะค่ะว่าไอ้กาจะไปบอกคุณแม่โตใดเนาะค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ แนวทางเด็ดๆจากทางช่องใหม่พารวยเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ใหม่ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ